ปีนี้เรียกได้ว่าเป็นปีทองของหนัง monster ไทยโดยแท้นะครับ กลับมาทำโอ้โหหลายค่ายหลายเรื่องมากเลย และคลิปนี้ผมจะมา reaction teaser trailer The Lake บึงกาฬ เห็นว่าเลื่อนฉายไปนานกว่า 5 ปีเต็มเลยนะฮะสำหรับหนัง monster ไทยเรื่องนี้ โอ้โห กลับมาครั้งนี้เนี่ยมันกลับมาแบบจังหวะเหมาะมากเลยว่าหนังไทยปีนี้มีหนัง monster เยอะนะฮะยังไงลองดูสักนิดนะว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรนะครับ ความน่าสนใจคือเขาบอกว่า The Lake เนี่ยไม่ใช่ไอ้เข้นะ มันจะเป็น monster ที่สร้างขึ้นมาใหม่เลย อยากรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงลองดูสักหน่อย โอ้โห teaser 1นาที44นะครับ เผยเยอะกว่าไลโออีกนะ ไปดูกันเลย น่าจะรู้เรื่องรู้ราวมากขึ้นละเฮ้ยฝากนิดนึงนะ reaction เสร็จเนี่ยไปคุยกันต่อที่ช่องใหม่ของผมอคติหนัง ไปคุยกันแบบละเอียดละเอียดช็อตต่อช็อตนะครับ คืนนี้เจอกัน3 ทุ่มนะฮะ ไปออกความคิดเห็นกันด้วยว่าชอบตัวอย่างนี้ไหม หรือมีอะไรน่าสนใจเนี่ยไปคุยกันนะ 1 2 3
มันไม่ใช่สัตว์
อุ้ย
มันไม่ใช่สัตว์แน่ๆ
อุ้ยตัวเบลอเลย รอยเท้าเบลอ
มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
ออมเป็นนางเอกเหรอ
มันโผล่เข้ามาแล้ว ฆ่าทุกคน
มีพี่ตุ้ยด้วยฮะ โอ้โหย
ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
ตาเหลืองเลยอะเหมือนไดโนเสาร์แฮะ โอ้โหเท้าเหมือนไดโนเสาร์จริงๆร่วมทุนสร้างไทยจีน โอ้โหชาวบ้านวิ่งหนีกันหมดเลย โอ้โหน้ำเมือก น้ำลาย ลักษณะเหมือนไดโนเสาร์ เฮ้ยโดดไปไหน
บอกฉันได้บ้างว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ไดโนเสาร์บุกไงจะเกิดอะไรอะ เฮ้ยโอ้โหมองไม่ค่อยชัด โอ้มืดมากเฮ้ยโอ้โหเห็นเต็มๆแล้วว่ะ โอ้แต่แม่งมืดมากเลย เฮ้ยหน้าตามันเป็นยังไงอะ เฮ้ยแม่งเดาไม่ออกว่าเป็นตัวอะไรว่ะเฮ้ยนี่มัน Jurassic Park Thailand <laughs> จบแล้วนะสำหรับ The Lake บึงกาฬนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับตัวอย่างนี้โอ้โหต้องบอกว่าค่อนข้างแตกต่างจากไลโอโดยแท้นะไลโอเนี่ย CG งานไทยโชว์กลางแจ้งสว่างๆเลยแบบว่าเห็นกันแบบจะๆหรือว่าลอยไม่ลอยแต่เนี่ยใช้ความมืดมิดของกลางคืนบดบัง CG นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละหนังที่แบบว่าไม่อยากจะโชว์ CG มากนักแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็น teaser จริงๆแหละบทพูดอะไรแทบไม่มีเลยเนื้อเรื่องอะไรก็ไม่มีเลยเป็นการโชว์แบบว่าความวินาศสันตโลความตื่นเต้นความวุ่นวายหลังจากเจ้า monster ตัวนี้มันออกมาอาละวาดนะครับ อารมณ์คล้ายๆ Jurassic Park เลยอะแล้ว CG ถามว่าเป็นยังไงบ้างยังไม่ค่อยเห็นอะมันเป็นแบบว่าแนวมืดๆออกมาเป็น teaser เนี่ยแหละ teaser จริงๆอาจจะต้องเป็นแบบนี้เว้ยที่แบบว่ากักๆไว้ก่อนไม่ค่อยให้เห็นมากเห็นแค่ตอนจบนะว่าหน้ามันเป็นยังไงแต่เห็นไม่ชัดนะ แล้วตะกี้เนี่ยผมไปหาไอ้ข้อมูลไอ้คำว่า animatronic เนี่ยมันคืออะไรเขาบอกว่าหมายถึงหุ่น mechatronic เป็นรูปแบบที่ทันสมัยของหุ่นยนต์และมักใช้ในการวาดภาพตัวละครในภาพยนตร์และสถานที่ท่องเที่ยวในสวนสนุกอาจจะเป็นว่าเขาสร้างไอ้ตัว monster เนี้ยขึ้นมาจริงๆนะฮะเป็นแบบลักษณะเหมือน หุ่นโชว์อ่ะและเอามาเข้าฉากอะไรอย่างนี้ละมั้งใครเคยไปเที่ยวสวนสนุกไดโนเสาร์อ่ะแล้วแบบจะมีไดโนเสาร์โชว์แบบว่าเราเดินผ่านแบบไอ้หุ่นอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะเอามาแบบเข้าฉากให้มันดูสมจริงนอกจากใช้ CG ละมั้งอะไรอย่างงี้นะผมน่าจะเข้าใจประมาณนี้เพื่อนๆชอบกันไหมตัวอย่างนี้เดี๋ยวยังไง3 ทุ่มมาคุยกันแบบละเอียดละเอียดอีกทีถือว่าน่าสนใจนะครับน่าสนใจในตอนจบของตัวอย่างนี่แหละที่มี monster นี่แหละมันเป็นตัวอะไรกันหน้าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปคุยกันแล้วกันครับโอเคก็ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นไว้เจอกันนะขอบคุณมากที่ดูคลิปนี้นะครับเฮ้ยบึงกาฬ